ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ต้อนรับพลอากาศเอกสุบิน ชีวปรีชา กรมวังผู้ใหญ่ในพระองค์ 904 ในโอกาสเดินทางมาเป็นประธานมอบบัตรบุคคล ไม่มีสถานะทางทะเบียน เลข 13 หลัก ให้แก่เด็กนักเรียน ที่มีเลขประจำตัวอักษร G ณ หอประชุมชั้น 2 อาคารเทศบาลนครอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี ที่สถานีรถไฟอุบลราชธานี อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมา ร้อยตรีสรมงคล มงคลศิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวต้อนรับ นายสุภชัยใจสมุทร ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม โอกาสเดินทางมาเป็นประธานในพิธีปล่อยขบวนรถไฟ การท่องเที่ยวโดยรถไฟสายอีสานสู่การใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ และส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ รอบปฐมฤกษ์ ที่ห้องชลดา โรงแรมรีเจนต์อุบลราชธานี ว่าที่ร้อยตรีกรกฎประเสริฐวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ประธานเปิดการฝึกอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่าย องค์ความรู้จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีคณะกรรมการเครือข่ายองค์ความรู้ และกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปที่ได้รับการคัดเลือกจำนวน 20 กลุ่มเข้าร่วมกิจกรรม นางบันทิตาวงงามผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เข้าร่วมการจัดงานวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทย ประจำปี 2568 ณ บริเวณสนามฟุตบอล UBRU Happiness Stadium มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี นายการกันตินัน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ลงพื้นที่รับฟังปัญหาความต้องการของประชาชน และให้กำลังใจบุคลากร โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ในสังกัดอบจ.อุบลราชธานี ในพื้นที่อำเภอเขื่องใน จำนวน 6 จุด 1. โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านดงยาง ตำบลก่อเอ้ 2. จุดรพสต.ตำบลศรีสุข ตำบลศรีสุข 3. รพสต.บ้านกอก ตำบลบ้านกอก 4. จุดศาลาบ้านหนองขุ่น ตำบลค้อทอง รพสต.บ้านส้มป่อย ตำบลค้อทอง 5. ศาลาบ้านแดงหม้อ รพสต.บ้านแดงหม้อ ตำบลแดงหม้อ และ 6. โรงพยาบาลบ้านแขม ตำบลหัวดอน กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ ร่วมกับกองสวัสดิการสังคม และสำนักปลัดเทศบาล ได้เป็นตัวแทนของเทศบาลเมืองวารินชำราบ ได้นำผ้าไวนิลที่ไม่ใช้แล้ว มามอบให้แก่ศูนย์เรียนรู้ เพื่อการจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ชุมชนชลประทาน เพื่อสนับสนุนการแปรรูปสิ่งของที่ไม่ใช้แล้ว และเป็นผลิตภัณฑ์รักโลก Green Product ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองอำเภอเดชอุดม รวบมอด โนนคำกลาง รอบที่ 3 สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอเดชอุดมที่ 5 ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีรับแจ้งจากสายลับว่า มีการมั่วสุมยาเสพติด และซื้อขายยาบ้าในพื้นที่ ในเขตพื้นที่ตำบลเมืองเดช อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองอำเภอเดชอุดม ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบในพื้นที่ดังกล่าว ผลการปฏิบัติงานสามารถควบคุมตัวผู้ต้องหา1ราย มียาเสพติดยาบ้าไว้ครอบครองโดยผิดกฎหมาย จำหน่ายยาเสพติดให้โทษ ก่อให้เกิดการแพร่ระบาดในชุมชน ของกลางตรวจปัสสาวะจากห้องแลบโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม ประเภทยาบ้าได้จำนวน2ชุด ผู้ต้องหาจำนวน1ราย ยาบ้า9เม็ด เจ้าหน้าที่จึงแจ้งข้อกล่าวหาให้ทราบ และจัดทำบันทึกจับกุม นำตัวส่งสถานีตำรวจภูธรเดชอุดม เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีนำโดยนายอาคมศรีพรหม รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นางนฤมลดวงแสง หัวหน้างานวิจัย พร้อมด้วยครูแผนกวิชาอาหารและโภชนาการ นำนักศึกษาเข้าร่วมการประกวดสุดยอดนวัตกรรมอาชีวศึกษา OVEC Innovation Award 2025 ระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 มกราคม 2568 ณ โคราชฮอลล์ชั้น 4 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลโคราช กองพัฒนานักศึกษาพร้อมด้วยผู้นำนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี องค์การบริหารนักศึกษา สภานักศึกษา และสโมสรนักศึกษาทั้ง 11 คณะ จัดโครงการค่ายผู้นำนักศึกษาอาสาพัฒนาท้องถิ่น ครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 17 ถึง 20 มกราคม 2568 ณ โรงเรียนบ้านปากแซง อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี งานวิ่งสุดพิเศษที่ทุกคนรอคอย Save the World วิ่งเปิดผาชนะไดซีซั่น 3 เส้นทาง 12.5 กิโลเมตร ที่จะพาคุณไปสัมผัสแสงแรกแห่งสยาม ณ ผาชนะได พร้อมทั้งความสนุกความท้าทายที่หาไม่ได้จากที่ไหน พร้อมด้วยกิจกรรมสนุกๆ และบรรยากาศสุดอบอุ่น โอกาสที่จะได้สร้างความทรงจำดีๆ ร่วมกับนักวิ่งจากทั่วประเทศ ในวันอาทิตย์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 ณ ลานจอดรถผาชนะได อุทยานแห่งชาติผาแต้ม จังหวัดอุบลราชธานี